เดือนไง ไม่ฉันด่าฉันทุกวันน่ะ
ไม่มีใครรู้เงินเดือนหมอดีกว่าหมอหรอก ต่อให้แม่ฉันพูด แม่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าฉันต้องแลกกับ เพราะว่าแกเลือกคุณแพงไง
มีนาวันพืชให้สนุกนะคืออะไรอ่ะ
แกเลือกคุณแพงเพื่อที่จะเอาชนะฉัน
มีนาวันพีชสนุกนะ อ๋อวันพืช
แต่ว่าฉันเลือกมา เพื่อชีวิตของฉันเอง
โอ้ย วันพีชเหรอที่เป็นหนังปะเดี๋ยวจะดูก็แล้วกันนะ คิดไว้บ้างก็ดีนะ โอ้ยเขินนะอ้าฉันยังไม่ได
เราสอง้คนก็ถูกกดดันมาพอๆกันแหละ
ช่วยด้วย ร้องไห้แน่ๆร้องไห้ทำไม
แต่มาตาทำให้ฉันกล้าเลือกตัวเอง
วันพืชมงคล
ฉันก็อยากให้แกเลือกความสุขของตัวเองบ้างนะไอ้ไต
ตอนแรกคิดว่าแบบวันนี้วันพืชมงคลเหรอวะหรืออะไร มีคนบอกเองอยู่นะประโยคอะไรอะโอ๊ะอ่านไม่ทันละค่ะช่วยด้วย มีคนบอกเองอยู่นะประโยคนี้ใครบอก ใครบอกไม่มีนะ อุ้มแชมป์ <laughs> อุ้มพิมพ์คืออะไรอ่ะ เขินในละครหรือเขิน ในทวิตฮะ อ๋อ <laughs> เขากำลังอินกับประโยคนั้นไงคือแบบว่าเป็นหนึ่งพูดแล้วแบบ มันเขินน่ะ อุ้มไปไหนคะโอ้ไปทำงานละมั้ง ดูมาตาลดาเหรอใช่ใครดูแล้วบ้าง ตอนนี้นะ มีแมวตัวหนึ่งมันกำลังนอนอยู่ และมันกลนด้วยจะบอกให้ มีงานให้ทำไหมคะ อืมไม่มีค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> เองเขินเป็นหนึ่ง แน่นอนค่ะเขินเป็นหนึ่งเพราะเป็นหนึ่งน่ารักมากเป็นหนึ่งน่ารักมากช่วยด้วย <laughs> โอ้ย คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีค่ะถ้าอยากจะมี โอ้ยมันมีขนแมวอยู่ที่หน้าเต็มเลยอะช่วยด้วย โอ้โอ หน้าเองเหมือนมีนาลูกแม่แหม่มเลยอะอืมพูดไปเรื่อยนะเรา พูดไปเรื่อยนะเราอะ ตั้งแต่กลับมาถึงบ้านใช่ปะ วันนี้เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพตอนสิบเอ็ดโมงแล้วก็ วนรถวนรถก็จะส่งแต่ละคนเสร็จแล้วก็ไปส่งเราคนสุดท้ายพอมาถึงปุ๊บ แล้วก็แบกกระเป๋าขึ้นมาเสร็จแล้วก็เปิดทีวีแล้วเข้า Netflix แล้วเปิดมาตาลดาทันที เพราะว่าคิดถึงเป็นหนึ่งมากเลยตอนที่ไปอยู่ที่อุดรนะเราคิดถึงเป็นหนึ่งมากเลยนะ เราคิดถึงเป็นหนึ่งมากเลย ตอนที่เราอยู่อุดรอ่ะ นี่ดูตอนที่สิบเก้าแล้ว นี่คือตอนที่สิบเก้าแล้ว โทรศัพท์ก็ดูได้ไม่เอาอ่ะ มันไม่สนุก ไม่ชอบดูแบบว่า อยากนอนดูอยู่ในห้องตัวเองมากกว่า พรุ่งนี้ไปไหน พรุ่งนี้ไปไหน นั่นน่ะสิ ลืมอ่ะ พรุ่งนี้ อะไรมันติดตรงปากไม่รู้อ่ะ ขนแมวอ่ะ ติดอยู่ตรง อืม ขนแมวมัน โอ้ยแมนต้ามาให้ของขวัญเราแล้ว สวัสดีสวัสดีสวัสดี เมื่อกี้เราเป็นหนึ่งตัวจริงนะ ไม่เชื่อ เป็นหนึ่งตัวจริงก็คือเป็นหนึ่งที่เป็นคุณหมอเท่านั้น มาแล้วไม่หลับเลย เอ็งไม่เหนื่อยหรอ อืม ก็นอนตอนกลางคืนแล้วไง โอ้ แดมเคี้ยวหลามแอบไปเที่ยวเกาหลีนะ เลยไม่มาหาเราที่อุดรอะอะไรไม่ติดตรงนี้เนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีอะไรติดตรงนี้ไม่รู้อะ ถึงบ้านแล้วโสดเลยโสดนานแล้วโสดเด้อตลอดเวลา เพราะว่าเราพูดคำนี้จนขึ้นใจโสดเด้อโสดเด้อ เอ็งเป็นมาลาตาลดาใช่เปล่า ไม่ ไม่ แป๊บนึงนะมันมีขนติดอยู่ตรงปากจริงด้วยไปเอากระจกแป๊บนึง เสื้อลูกคุณหนูมีทุกตัว ก็ด้อมลูกคุณหนูเขาให้มา เฮ้ย ไง โอ้ยทำอะไรอยู่ในนี้อ่ะ น้องแอบทำอะไรอยู่ในนี้เหรอ หลับใช่ไหม น้องหลับใช่เปล่า น้องหลับใช่ไหม อืม เป็นไรอ่ะ อืม หลับได้นะ โอ้ ลิ้นยาวด้วย เจ้าแมวคนนี้ลิ้นยาวด้วยนะ เฮ้ย ไม่ขี้เกียจแล้ว แล้วแหวนวงนี้มันมีหน้าเองอยู่ตรงนี้ด้วยนะดูหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้มันมีหน้าเองอยู่ตรงนี้ด้วยโค้ดดู โค้ดดูแหวนวงนี้มีหน้าเองอยู่ตรงนี้ด้วย นอนอีกแล้ว โค้ดเขานอนห้องนี้นะ โค้ดดูแหวนนี่ดิ แป๊บนึงนะขอหยิบกระจกก่อนมันมีขนแมวติดอยู่ตรงปาก หาแสงก่อน หาไม่เจอมันเหมือนมีขนแมวติดอยู่ตรงปาก อุ้ยเจอแล้วแป๊บนึงนะ ทุกคนขนแมวออกไปแล้วเจอจนได้ คุณรักมีน้ำบ้างไหมบอก ต้องรักอยู่แล้วไม่งั้นจะเดินมานอนในห้องนี้ทำไมใช่หรือไม่น้องคุดแสนโอ้ยจอดี อยากเป็นมังคุดที่เมินเอง คุณมันไม่ได้เมินข้าวันนี้มันเข้ามาอ้อนข้าในห้องด้วยฮ่าฮ่าฮ่า อืมจ้า ขอบคุณโอ้โห ขอบคุณสำหรับท้องทะเลแล้วก็รถไฟนะ โอ้โหใครให้เนี่ยอันนี้ ใครให้อันนี้มันไม่ขึ้น เดม โอ้ ของขวัญเยอะมาก โอ้ มาอีกแล้ว จ๋อ นอนโอ้ ของขวัญเยอะมากเลย ฮ่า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  ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ทุกคนส่งให้ โอ้ ละครมันกดเปิดเอง สงสัยมันอยากให้เราดู
ถ้าเกิดว่าแกอยากชนะฉัน
มาดูก่อนว่า
แกรู้ไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าแกทำได้แล้ว
เปิดเพลงฟัง
แกไม่เคยคิดจะแข่งกับฉัน
ไม่เอาแป๊บนึง โอ้ยไม่ได้หยุดดูก่อน มันต้องใช้สมาธิ
เพราะแกไม่เคยมองฉันเป็นคู่แข่งเลยใช่ไหม
เราจะดูตอนนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิในการดู เพราะว่าถ้าเราดูเราจะไม่ได้คุยกับทุกคนนะ มาตาลาดาจบยัง นี่ตอนที่สิบเก้าแล้ว เอ็งอยู่ใกล้สนามบินเปล่าใช่ ฝนตกหยุดไปแล้วนะ บ้านใครฝนตกบ้าง มีนปากสวย อืม ปากน่าจุ๊บไหม I'm from Vietnam. Xin chào. You are sleepy? No, I'm not sleepy. บ้านข้าดาวตก แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร เออ บอกเขา I'm not sleepy แต่หาวไม่หยุดเลย และคือคนที่ไปอุดรมากันเนี่ย กลับถึงกรุงเทพกันหมดหรือยัง กลับถึงกรุงเทพกันหมดหรือยัง กลับถึงกันหมดแล้วมั้ง เพราะว่าบางคนกลับก่อนแล้วอีกกลับตั้งแต่เมื่อวาน ตกทั้งวันเลยวันนี้ ผมยุ่งเลย ไม่เป็นไร ให้มันยุ่งบ้าง ข้ากลับเมื่อคืน ใช้ฟันอะไรคะ อะไรฮะ ใช่ อ้าวอ่านเมนหาไม่เจอแล้ว ใช้ฟันอะไรคะ ยาสีฟันขาวมาก อืม พูดไปเรื่อยนะ หน้าใสมาก เรื่องจริงค่ะ ใสมากเลยแหละ <laughs> เอ็งหิวข้าวเปล่า เมื่อกี้ตอนที่ข้ากลับมาถึงบ้าน ข้าขึ้นมาดูมาตาลดาใช่ไหม แล้วข้าเริ่มรู้สึกว่าหิวข้าวนิดหน่อย ทำไงดี ข้าก็เลยเข้าไปกดดูแกร็บ แล้วแบบกินอะไรดีนะ กินอะไรดีนะ กินอะไรดีเนี่ย กินอะไรดีเนี่ย กดเลือกร้านโน้นร้านนี้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายข้าก็ไปกดสั่งแซลมอนดองมากิน แล้วข้าก็เดินลงไป กินแซลมอนดองเสร็จแล้วข้าก็ขึ้นมานอนดูมาตาลดาต่อ <laughs> พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนนะ ใช้ยาสระผมอะไรล้างหน้าหยุดเถอะ เฮ้ยหาวอีกแล้วอ่ะคือมันหาวเฉยๆนะแต่มันไม่หลับอ่ะคือเป็นคนไม่หลับกลางวันอ่ะไม่นอนกลางวัน แม่มังคุดไม่อยู่หรอข้านี่ไง พี่มินสั่งข้าวให้แม่ด้วยทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แม่ไม่ได้อยู่นี่ ขี้ตู่ ง่วงอะดิ เองเป็นแม่มังคุดเหรอใช่ข้านี่แหละคนที่เอามังคุดมาเลี้ยงตัวจริง ข้าคือคนที่เอามังคุดมาเลี้ยงตัวจริง ข้าเป็นคนที่ไปอาดอปมังคุดมาจบนะเยี่ยมแบบไม่ใช่ ข้านี่แหละตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง พี่จุกบอกให้สั่งสั่งอะไรอ่ะ จะสั่งอะไรอ่ะก็คือมันไม่ได้มีใครอยู่นี่ แล้วแม่บอกแอบอ้างเปล่าไม่จริงข้าตัวจริงตัวจริงข้าเป็นแม่มังคุดคนแรก ข้าเป็นคนขับรถไปรับมังคุดมาแล้วมันก็นอนมาที่เบาะหน้า <laughs> มังคุดลูกแม่แหม่ม แล้วแต่นะคะ จ้า ดูเป็นหนึ่งเลยถึงไหนแล้วจบยังนี่ตอนสิบเก้าแล้วอยากดูให้จบเลยอ่ะ ฉันสามารถไปเดทกับคุณได้ไหมไม่ได้จ้า สวัสดีเป็นหนึ่งเราเป็นนี่อืมอันนี้คือมุกที่คิดมาแล้วโอเค ปากเลื่อมใสมา ก็ทาลิปมันนะ เดือนหน้าค่ะเปลี่ยนสียางจัดฟันใส่สีอะไรดีอ่าใส่สี สี เงินก็แล้วกัน สีเงินก็แล้วกัน ตาเองไม่ไหวตาข้าเป็นแบบนี้อยู่แล้ว พวกเองยังไม่รู้จักข้าอีกเหรอ ใส่สีมรกตเองสวยตั้งแต่เกิด อืม จ้า อย่าบูบี้นะของบูบี้อะไร Waiting for whom to call. No, I'm not waiting for. ขอเมนูมื้อเย็นหน่อย เฟรนช์ฟรายทอด นักเก็ตทอด แล้วก็ ลูกชิ้นทอด คุณ ทำไม ก็ถามแล้วก็คิดให้แล้วไง ถามให้แล้วคิดให้แล้วก็ต้องกินตามด้วยไม่งั้นจะถามทำไม ทอดหมดเลย มังคุดนอนอยู่ตรงนี้นะทุกคนห้ามเสียงดังนะ จะเป็นการรบกวนมังคุดหรือเปล่า เพราะมังคุดมันนอนอยู่ตรงนี้อะ มังคุดมันนอนในห้องนี้ ตั้งแต่ตอนที่ กลับมาถึงแล้ว มังคุดมันก็เข้ามาเคาะประตูแล้วก็นอนห้องนี้เลย แล้วมันก็มาอ้อนด้วย กินมังคุด มังคุดมันหลับแล้วว่าอยากเห็นไดโนเสาร์ไม่เอาขี้เกียจเดินลงไปข้างล่างอะ โอเคพิมพ์เบาๆสวยมากค่ะเมื่อวาน มาหาด้วยเหรอเมื่อวาน เมื่อกี้มีคนให้แมวน้ำด้วยนะ อะไรอ่ะ คิดถึงพี่คุด แต่มังคุดไม่ได้คิดถึงพวกคุณนะคะมังคุด รอตอคือใครอ่ะ รอตอโปรยเงินให้เราด้วยขอบคุณมาก โซเดอร์ โซเดอร์โซเดอร์โซเดอร์ อย่าเสียงดังเดี๋ยวคุดตื่น อย่าเสียงดังนะลูกบ่าว เดี๋ยวคุดตื่น ห้ามเสียงดังเด็ดขาด มังคุด อะไรฮะเมื่อวานพี่มีร้องเพลงเพราะมากค่ะโอเคเชื่อเลยขอบคุณค่ะ พวกเราพิมพ์ค่อยไปนะขอดูคุณหลับหน่อยได้ไหมก็ได้เดี๋ยวจะพาไปแอบดู ก็ได้ Hi สวัสดีเป็นหนึ่ง โอ้ตาสะท้อนแสงเลยนะ หลับอยู่เหรอ หลับอยู่หรือเปล่า น้องหลับอยู่หรือเปล่า ทำหน้าแบบดูปิดเลย อืมนุ่มมากเลยแมวตัวนี้นุ่มมากนะเขาแบบว่า อวบตัวเบลเลอร์เลยนะดูดิ ฮ่าชื่นใจสุดๆเลย พี่คุยเขานอนอยู่ตรงนี้ แมวน่ารักกว่าแกอีกค่ะ ไม่เป็นไรอ่ะอืม อืมเป็นไรอ่ะ คนนี้เป็นไรอ่ะ หลายรอบแล้วนะ คุด หน้าตาน่ารักที่สุดเลยหรือเปล่า คุณน้ำตาล มังคุดหนักกี่กิโล น่าจะแปดกิโลแล้วมั้ง เราจะนวดนะ นวด คุณทรงเสีย เสียคุดหรือเปล่า คุณเป็นเสียหรือเปล่า อืม อืม นุ่มนิ่มน่ารักมาก เสียลงพุงแสนวัน <laughs> ก็เป็นคนมีอันจะกินนะนะ เสียคุด ไลฟ์นานยังไม่นานนะ คุดนอนนี่ อี้มันน่ารักชะมัดเลย ไม่รู้จะทำอะไรดี เอ้ยทำไมคุณมองหน้าแบบนั้นน่ะ ทำไมคุณมองหน้าแบบนั้นน่ะ หืม เป็นไร จะอาบน้ำไหมคืนนี้อาบสิ เดี๋ยวก็อาบ เสียคุด แน่นอน เมื่อวาน เมื่อวานมีคนถามกันว่าใครสวยสุดในนั้น แล้วมีฝรั่งตอบว่า เอ็งสวยสุดในกลุ่มเพราะเอ็งดูเป็นธรรมชาติ <laughs> ขอบคุณมากเลย ตัวจริงจ้า งานหน้าก็ต้องมาหากันด้วยนะ เดี๋ยวมี งานต่อไปงานอะไร งานต่อไปที่เจอได้เดี๋ยวจะบอกนะ พอดีตอนนี้ลืมตารางงานไปหมดแล้ว เป็นคนที่ต้องดูงานแบบวันต่อวัน จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็ ขอบคุณชาวเดือนสามทุกคนเลยที่โดเนทกัน ซื้อของนะที่ซื้อทองมาให้นะ ขอบคุณมากเลย เขาซื้อทองมาให้แบบว่าเป็นทองแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาสลักหน้าเราลงไว้บนแผ่น ชิ้นทองอ่ะ น่ารักมาก ขอบคุณชาวเดือนสามนะ แล้วก็ขอบคุณลูกเม่นด้วย มีสร้อยซีลีนแล้วก็อะไร อ๋อ คอสโอมากาเสะนะจ๊ะ เดี๋ยวจะ รีบถามคิวว่างของควีนอุ้มแล้วก็ไปกินให้ได้นะ พอดีว่าเดือนนี้ควีนอุ้มเขาว่างแค่สามวันแบบน้อยมากอะ กี่บาทอะทองไม่รู้เลยอะ ไม่รู้ว่าอันนั้นเขาเรียกว่ากี่บาท วันนี้ข้าใส่ชุดพี่ไปเที่ยวด้วยนะ จริงเหรอ อ๋อ แล้วมีทอมกับเจอรี่น่ารักมาก ตอนข้าเห็นทอมกับเจอรี่ข้าโคตรตกใจอ่ะ คือมันน่ารักมากอ่ะ จุนจูจุนจู ทรงผมปัดข้าง ใครชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบนะคะ คำว่ามีนเว็บมาแล้วหายแล้วหายแล้วค่ะเอาออกแล้วค่ะ มีคนช่วยค่ะเอาออกแล้วค่ะ ไปดีกว่า คิดถึงก็แค่แวะมาไลฟ์ให้ดูเฉยๆค่ะ แต่ข้าอยากไปดูละครก่อนนะคะติดละครมาก เข้าใจป่ะ ข้าไม่ไหวแล้วอ่ะเป็นหนึ่งยืนมองหน้าข้าอยู่แบบนี้ดู เป็นหนึ่งเขารอให้ข้ากดเปิดอยู่อ่ะ ข้าทำใจไม่ได้ช่วยด้วยเป็นหนึ่งอย่ามองหน้าเราแบบนี้ เป็นหนึ่งรอเราก่อนเราขอคุยกับแฟนคลับก่อนเป็นหนึ่งอย่ากดดันเราสิโอเคโอเคก็ได้ อืมโอเคทุกคนไปก่อนนะพอดีเป็นหนึ่งเขาไม่ยอมเลยอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะต้องการเราจริงๆไปก่อนนะ บาย